แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่หยุดครับ เขาปั่นไปเรื่อยๆเพื่อจะไม่ให้โดนแกล้งในเทอมที่สองนั่นเอง ถึงรั้วแล้วมันเบรกไม่ทันแล้ว บิน ฟิว
Mangalogy Club。
สวัสดีครับ พบกับช่อง Mangalogy Club กับรายการ หนึ่งตำบลหนึ่งมังงะ อืมวันนี้ก็มาเป็น อี พี แรกนะครับ ที่ผมอยากเป็นทางการนะครับ เพราะว่ารายการนี้ก็มีเกริ่นมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับ ซึ่งรายการนี้จะเป็นในรูปแบบการป้ายมังงะนะครับ ว่าอยากให้ทุกคนได้ลองอ่านดูนะครับ ตามสไตล์ของผมนะครับ แล้วก็จะมีความรู้สอดแทรกมาเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ตามสไตล์ของช่องเรา ซึ่งวันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ามากับมังงะอีกหนึ่งเรื่องของอาจารย์อินิโอะ อาซาโนะนะครับ ก็คือโลกแสนวิเศษนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนหน้านี้นะครับที่หายไปนะครับ ซึ่งไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมเป็นโควิดนะครับ เพิ่งกลับมาใช้เสียงได้เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ได้กลับบ้านเกิดนะครับ ไปพักผ่อนให้ตัวเองกลับมาทำงานอย่างเข้มแข็งและเต็มที่นะครับผม โอเค หากใครที่ยังไม่รู้จักนะครับว่าอาจารย์อินิโอะ อาซาโนะคือใครนะครับ ก็คือผู้วาดอย่างเช่นเรื่องโอยาซึมิปุนปูนนะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคือเรื่อง Dead Dead Demon ดี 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 Deduction นะครับผม เล่มนี้นะครับเคยเปิดกล่องเมื่อไปคลิปที่แล้วเองนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดกล่องของ อี พี ที่สองนะครับ ทุกคนสามารถไปดูได้นะครับผม ต้องบอกนะครับว่าเรื่องนี้นะครับผมหายากมากนะครับ เพราะว่ากว่าจะหาได้นะครับ อื้อหือ ใช้เวลานานอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ต้องหาซื้อแบบว่าเสนอราคาให้เขาประมาณที่ผมได้ประมาณคือ สามร้อย บาทนะครับ ก็สภาพก็ต้องบอกตรงๆว่า ดีครับผม เพราะว่ามันเล่มเนี้ย สิบ ปีได้แล้วนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับผม แล้วก็ได้มา สอง เล่มเลย ซึ่งบอกได้ว่าคุณภาพดี แล้วก็เป็นถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของอาจารย์อินิโอะนะครับที่มีลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าจากค่าย ที เค โอ Comic นะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ค่อนข้างที่จะหายาก เพราะว่าส่วนมากก็ต้องเป็นค่าย P-Nation หรือว่าค่ายของ Private เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำของอาจารย์อินิโอะให้ครบเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูแบบยาวๆเลยนะครับ ว่าผลงานอินิโอะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ โอเค แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ช่องเราได้ทำรีวิวไปแล้วนะครับ ก็คือโอยาซึมิปูนปูนนะครับ เป็นช่องรีวิวนะครับ ก็สามารถดูคลิปเก่าได้เช่นกันนะครับผม โลกแสนวิเศษครับ ก็ตีพิมพ์ในช่วงวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ ปี สองพันสอง ตีพิมพ์เสร็จวันที่ สิบเก้า มีนานะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ แปลไทยโดย เค โอ Comic นะครับ ซึ่งเล่มนี้ก็มีเพียงแค่ สอง เล่มจบเท่านั้นนะครับ เป็นผลงานเรื่องที่สี่ของอาจารย์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะมีเรื่องอ่าฟูซุโนะฮิเมื่อปี สองพัน นะครับ แล้วก็จะมีโซฟุโกชิกิจิโกคุปี สองพัน เช่นกันนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ คือยูฟูการะโคนิชิวะนะครับ ปี สองพันหนึ่ง ครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาป้ายยาอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่เป็นลิขสิทธิ์ไทยนะครับ คือโลกแสนวิเศษนั่นเอง ซึ่งผมอยากให้ทุกคนลองหาอ่านก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะหายากสักหน่อยถ้าหากเจอในราคามือสองก็รีบซื้อนะครับ ผมคิดว่ามันน่าราคาจะอาจจะขึ้นเรื่อยๆได้เลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่หายากแล้ว แล้ว แล้วก็ผลงานของอาจารย์อินิโอะเริ่มจะค่อนข้างที่จะแมสในประเทศไทยแล้วนะครับผมสำหรับผมนะครับ เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ทำให้ผมตกใจในหลังอ่านมาก เพราะว่าตัวอาจารย์อินิโอะซึ่งทุกคนอาจจะรู้จักในผลงานเรื่องปุนปูนใช่ไหมครับ ที่จะเขียนในเรื่องราวที่แบบว่า dark แล้วก็สมจริง real cinematic หรือว่าเล่าเรื่องความเป็นมนุษย์และความเป็นธรรมชาติ แต่เรื่องนี้นะครับ เขียนตรงข้ามกับปุนปูนเลยนะครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการที่แบบหนึ่งคนอยากตายหรือว่าหนึ่งคนที่แบบว่าใช้ชีวิตแบบว่ารอวันตายนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะสอนให้เรารู้นะครับว่าคุณค่าของชีวิตนะครับ ยังมีอะไรให้ทำมากกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่พลิกบทบาทของอาจารย์ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างชื่อเสียงให้กับอาจารย์เช่นกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ว่าการดำเนินเรื่องสตอรี่ของเรื่องนี้นะครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันสักตอนหนึ่งนะเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างให้นะครับ ผมจะเล่าแบบวิธีการเล่าเรื่องของเรื่องนี้นะครับ ก็คือเป็น เรื่องที่แบบจบตอนต่อตอนนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นตอนยาว ที่แบบเป็นตัวละครเอกก็ไม่มีนะครับ ตัวละครเอกไม่มีเป็นจบตอนในตอน แล้วก็แต่ละตอนนั้นนะครับ ก็จะเชื่อมโยงหากันนะครับ เช่น แบบว่ากลุ่มเพื่อนของตอนที่หนึ่งนะครับ จะรู้จักคนในตอนที่สอง แต่คนที่สองนะจะมีความสัมพันธ์กับตอนที่แปด อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนจบของเล่มสองนะครับ มันก็จะขมวดปมนะครับว่า เฮ้ย อันนั้นมาเป็นอันนี้ อันนี้มาเป็นอันนั้น สุดท้ายก็จะได้แบบคำสอนของที่เรื่องนี้แนะนำมาครับ ซึ่งอาจารย์อินิโอะก็สามารถแสดงสื่อที่เขาต้องการที่จะสื่อมาได้นะครับ ผมชอบมากนะครับเรื่องนี้ ต้องบอกว่าต้องแกะเบาๆนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ ผมเพิ่งโดนมา เนี่ย เห็นไหม
No, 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 no.
บ้าเอ้ย โคตรเจ็บเลย ตอนที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าวิ่งแจ้งนะครับ แล้วก็คือตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวเอกนะครับ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่แบบห้าวๆหน่อยๆ เล่นดนตรีนะครับ สูบบุหรี่นะครับ แล้วก็แบบว่าชีวิตนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว แล้วก็ต้องตั้งวงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้ว เรื่องมันก็จะดำเนินไปดำเนินไปนะครับ ตามชีวิตที่แบบว่าคนมันไม่มีอะไรนะครับ แล้วสุดท้ายก็ต้องไปหาวงดนตรีหาวงนั่นวงนี้มาเล่นนะครับ เมื่อก่อนตัวเอกผู้หญิงนะครับ ก็เคยมีวงที่แบบดังๆมาก่อน ก็มีรุ่นน้องมาชวนทำวงนั้นทำวงนี้นะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะครับ ผ่านไปไม่กี่ปีจากผู้ชายคนนี้ก็กลายเป็น ผู้ชายคนนี้นะครับ ก็กลายเป็นคนมีงานมีการ แล้วก็อยู่ดีๆคนนี้ก็พารุ่นพี่ผู้หญิงครับ ไป กินเบียร์ที่ห้องอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้กีตาร์บ้าง แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็แบบขอกอดหรือขออ้อนหน่อยได้ไหม เพราะผู้หญิงคนนี้ก็เอ้ย ชิดอะไรประมาณนี้ สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรกันนะครับ แล้วก็เขาก็หลับไป พอกลับมาผู้หญิงคนนี้กลับมาบ้าน อ้าว ไฟไหม้เฉย อ้าว ไฟไหม้ ไฟไหม้แล้วตัวสัตว์เลี้ยงมันล่ะเป็นยังไงบ้าง ที่เป็นตะภาพ ก็นั่งคิดว่าเอ้ยตะภาพมันคงจะหนีออกไปหรือเปล่า แล้วก็กลายแบบถอดกระดองปุ๊บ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  แล้วก็วิ่งหนี สุดท้ายก็ฝันไป ฝันไปนั่นเองนะครับ แล้วก็แบบมานอนแบบใต้สะพาน สุดท้ายก็เหมือนไม่มีที่ไปนะครับ แล้วเขาก็ร้องไห้ สุดท้ายเขาก็แบบมา มาเริ่มชีวิตใหม่กันเถอะ เรามาตั้งวงกันดีกว่า อ่ะ เรื่องมันก็จบประมาณนี้ มันจะปล่อยให้เราแบบคาใจไปก่อนนะครับ ต่อมาก็แบบนี่คือตัวเอกตอนที่แล้ว ก็มาจะมาเจอตัวเอกตอนที่มันเป็นหน้าคั่นนะครับ มันเป็นหน้าคั่น ซึ่งบ่งบอกว่าไอ้สองตอนนี้คือจักรวาลเดียวกันนะครับ ต่อไปก็เป็นตอนเด็กนะครับ ผม ผมรู้สึกว่าผมชอบ ผมชอบตอนนี้นะครับ เพราะว่าอ่านแล้วมัน อิมแพค นิดหน่อย เพราะว่าตอนเด็กผมก็เป็นเด็กที่เคยโดนแกล้งมาก่อนนะครับ ซึ่งเด็กนี้นะครับเป็นตัวเอกของตอนนี้ แล้วก็จะมีอีกานะครับ อีกานี้ก็เหมือนแบบว่า ยุยงให้เด็กคนนี้ตายนะครับ แบบว่าให้ เฮ้ย มึงเดินไปชน ให้โดน ให้ ให้รถเดินชนซิ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็โดนเพื่อนในห้องแกล้งมั่ง อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วอีกาก็แบบคอยมาแบบพูดเข้าหูตลอดว่า เฮ้ย ทำไมชอบโดนแกล้ง ทำไมนั่นอย่างนี้นะครับ พอแบบว่าเพื่อนผู้หญิงนี้แกล้งแกล้งแกล้งปุ๊บ จิบปากกาจะ จะมาแทงปุ๊บ สุดท้ายก็ไม่กล้านะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันไร้สาระนะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่ามันไร้สาระ ก็โดนแกล้งเนี่ย โดนแบบเอาขยะมาใส่ในตู้ล็อกเกอร์รองเท้านะครับ ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตอนที่แบบว่าเด็กคนหนึ่งที่เขาจะก้าวข้ามอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เขาต้องใจกล้ามากๆเลยนะครับ อย่างเช่นการละเล่นนี้นะครับ ถ้าหากใครถึงเส้นชัยก่อนนะครับ จะได้เป็นคิงของเทอมที่สองนะครับ คิงของเทอมที่สองก็คือ จะมีคนติดตามมากขึ้นเลยนะครับ ซึ่ง เด็กผู้ชายเขาก็ไม่กล้านะ แบบลงมาปุ๊บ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 ปั่นจักรยานลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สุดท้ายก็สะดุดกับก้อนหิน แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่หยุดครับ เขาปั่นไปเรื่อยๆ เพื่อจะไม่ให้โดนแกล้งในเทอมที่สองนั่นเอง พอถึงแบบว่าถึงรั้วแล้วมันเบรกไม่ทันแล้ว บิน ฟิว อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็เกาะอีกาครับ เกาะอีกาบิน สุดท้ายก็เข้าโรงพยาบาลตามระเบียบนะครับผม สุดท้ายก็เพื่อนที่เคยแกล้งนะครับ ก็กลับมาติดตาม นี่ อรุณสวัสดิ์ค่ะ อะไรประมาณนี้ครับ แต่ผู้หญิง <laughs> แต่เด็ก แต่เด็กคนนี้ก็บอกว่า เออ ไร้สาระ นี่เหรอคิงของห้องของพนัน เธอเอาไปเลยดีกว่า เอ๊ะ เอาละ รีบไปโรงเรียนได้แล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็น end credit นะครับ ว่ามีรถผ่านปุ๊บ มันจะบอกว่าตอนต่อไปมันจะเกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่งตอนต่อไปมีคนวิ่ง อ่ะ วิ่งนี้เกี่ยวกับอะไรใส่หมวก อ่า ตอนต่อไปก็เกี่ยวกับการปล้นเงินนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม มันจะมีหนึ่งเล่มก็ประมาณแปดตอนนะครับ ซึ่งนี่ไง ไอ้ตอนนี้ไง จำ จำได้ไหมครับ ที่ผมเปิดไปเมื่อตอนที่ ตอนที่หนึ่งที่ว่าว่ารุ่นน้องมันทรงโมฮอคสุดท้ายก็กลับมาทำงาน อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องลายเส้นนะครับ ผมว่า ด้วยความเป็นอาจารย์ของอินิโอะนะครับ เรื่องวาดลายเส้นผมก็ไม่มีอะไรติดขัดอยู่แล้วนะครับ ยิ่งช่วงแบบช่วงแรกๆก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่พอแบบ เฮ้ย เรากลับมาอ่านกลับมาดูนะครับ โอ้โห นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งแบบวัตถุโบราณเลยนะครับ ที่สาหาได้นะครับ ซึ่งผมภูมิใจมากเลย โอเค แล้วก็พอเล่มที่สองนะครับ เล่มที่สองมันก็แบบว่า เป็นเนื้อเรื่องทั้งหมดที่แบบตอนต่อตอนต่อตอนต่อตอนนะครับ มารวบรวมให้เป็นตอนสรุปแบบหนึ่งตอนนะครับ ที่ว่าทุกคนจะมีตอนจบเป็นยังไงนะครับ ซึ่งบอกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากแนะนำให้อ่านครับ แล้วผมก็มีรุ่นพี่คนนึงนะครับ เดี๋ยวถ้าหากมีเวลานะครับ ผมจะลองถ่าย รีแอค ให้พี่เขาอ่านดูนะว่าเออจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ผมอยากให้ทางค่ายนะครับ ซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ ถ้ามันเป็นของ private นะครับ ผมก็อยากแนะนำนะครับ ก็คือเรื่องพินัยกรรมสายรุ้งนะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่แบบว่าเป็นเรื่องสั้นที่ดีที่สุดที่ผมเคยอ่านมาได้เลยนะครับผม เป็นผลงานของอาจารย์อินิโอะ อาซาโนะเหมือนกันนะครับผม ก็รายการหนึ่งตำบลหนึ่งมังงะก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่านี่ก็เป็น อี พี แรกนะครับ แล้วผมก็เจ็บคอคันคออยู่นิดหน่อยนะครับ ผมก็อยากแนะนำว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ว่าอยากให้ทุกคนได้ลองหาซื้อและลองหาอ่านมาดูนะครับ เพราะว่าเป็นผลงานช่วงแรกๆของอาจารย์ และผมมั่นใจว่าผลงานอาจารย์นะครับ จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า กระแสของอ่าเรื่องปุนปูแล้วก็เรื่องเดดเดดก็ไม่ตกเลยนะครับ หากทุกคนชอบคอนเทนต์แบบการป้ายมังงะที่แบบผมก็พูดมั่วๆซั่วๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีสคริปต์ ผมก็พูดในตามที่ผมนึกได้นะครับ ถ้าหากยังไงทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้กับช่อง Mangalogy Club ด้วยนะครับ กับรายการหนึ่งตำบลหนึ่งมังงะด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ทุกคนสามารถดูตอนเก่าๆได้ตรงมุมขวาไอได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ซึ่งมันจะมีผ่าน โอเค ที่ผมว่ามันเชื่อมกันยังไงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยตอนที่หนึ่งครับ ตัวเอกก็คือผู้หญิงคนนี้นะครับ ซึ่งเป็นนักดนตรีนะครับ แล้วก็เขาก็ เขาซึ่งตอนจบนะครับ เขาก็แบบว่าเหมือนแบบว่าบ้านเขาไฟไหม้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ